โลกแห่งความจริงก็ไม่ต่างกับเกม ทุกคนสามารถสร้างความเป็นไปได้อย่างไร้ข้อกำหนด แต่ไม่ว่าผลลัพธ์ที่จะออกมามันจะเป็นยังไง ก็เกิดจากเส้นทางที่ถูกสานเอาไว้อย่างลึกซึ้ง ใจเย็นก่อนสิ ได้เวลาบอกลาแล้วเลยนะ ปัง
ร่างกายที่แปรเปลี่ยนไป แต่ภายในก็มิอาจแปรเปลี่ยน เจ้าคิดว่าจะสามารถลบล้างบาปในอดีตได้อย่างนั้นเหรอ เพราะว่าบาปนี้ จะไล่ล่า
จงปลดปล่อยมันออกมาซะสิ พลังที่เจ้ามีอยู่ในตัว คือกุญแจที่จะเปิดเส้นทางสู่พฤกษาแห่งทวยเทพ พอมาถึงที่นี่แล้วพอจะมีอะไรที่เจ้านึกออกหรือเปล่า เพราะจากนี้ไป เจ้าจะเป็นผู้ลิขิต
เปล่าประโยชน์ ร่างจริงของเจ้า
สิ่งที่ข้าต้องการคือการได้เห็นพวกเจ้าสิ้นหวัง และดับสูญไปอย่างทุกข์ทรมานแนบผืนพิภพเพราะเจ้าจะได้ทำลายสิ่งที่เจ้ารัก ด้วยงำมือของตัวพวกเจ้าเองยังไงล่ะ
Honkai: Star Rail จากนิรันดร์สู่ความดับสูญ